โดนโดนโดน ยิงดักหน้าครับ ไม่งั้นไม่ทัน ขึ้นมาหายใจแป๊บเดียวอ่ะ โอ้โหไซส์บิ๊กๆเลยครับ ไซส์ใหญ่เลย นี่ป๊อด โอ้โหสะใจมาแต่ละตัว สลิดใหญ่ครับ โอเคครับมันๆครับตัวนี้แต้ม3ครับวันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆสุดยอด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่กับธรรมชาติครับผม วันนี้ก็จะมาหายิงปลาสลิดนะครับ โอ้ขับรถมาถึงร้อนมากครับ แดดร้อนมากตอนนี้ประมาณบ่าย 3ครับ ก็วันนี้จะเอาหนังสติ๊กครับหนังสติ๊กยิงปลาครับมาหายิงปลาสลิดครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะมีตัวเปล่าเพราะว่าน้ำก็แห้งไปเยอะครับ นี่ครับ นี่ครับ หมายที่เคยมายิง EP ก่อนหน้านี้ครับ ครับก็ หนังสติ๊กก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นรอกครับนี่ครับ ลูกดอกอันนี้ผมไม่ได้ใส่เงี้ยงเลยครับเอาเงี้ยงออก เวลาใส่เงี้ยงยิงมันเหมือนกับว่ามันออกไม่ค่อยแม่นครับ ผมก็เลยเอาเงี้ยงออกนี่ครับ ตัวนี้ก็หมุนได้ครับ หัวท้ายตรงนี้หมุนได้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นที่บังลูกดอกเวลาเรายิงพลาดอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นเหล็กครับเป็นเหล็ก กันลูกดอกเวลายิงพลาดครับ ส่วนตัวนี้ผมใช้ด้ามช้อนนะครับใช้ด้ามช้อนต่อ แล้วก็เอาน็อตยึดไว้ ของเดิมมันหักครับของเดิมเป็นอลูมิเนียมไม่ค่อยดี ส่วนรอกนี่ผมซื้อแยกมาต่างหากครับไม่ได้มาคู่กับอันนี้ไอ้รอกที่มาคู่กับตัวนี้กับหนังสติ๊กนี้ผม เอาถอดเก็บไว้ แล้วก็ไปซื้อรอกตัวนี้มาใส่ นี่ครับ โอเคครับ ก็เวลาจะยิงก็ นี่ครับเวลายิงก็เอาสายเข้ามาในง่ามตรงนี้ครับ สายวางเข้ามาในง่ามครับแล้วก็นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เวลาเกี่ยวต้องเอาด้านนี้ลงครับ ด้านที่เกี่ยวสายลงครับเพราะว่าสายมันจะได้อยู่ด้านนอก นี้ครับ เวลายิงมันจะได้พุ่งออกไป ถ้าเกิดเอาสายอยู่ด้านในแบบนี้ อย่างนี้ยิงไปอันตรายมากครับ ลูกดอกมันจะเข้าไปข้างในแล้วก็ มันจะเกี่ยวสายจะเกี่ยวหนังยางออกไปด้วยอย่างนี้อันตรายครับ ลูกดอกมันจะเด้งกลับมาหาตัว ต้องใส่ให้ถูกครับ นี่ครับเวลายิงก็ พาดสายเข้าไปในง่ามแล้วก็แค่นี้ครับ นี่ครับ เวลาผมเปิดรอกครับผมจะใช้เนี่ยใช้ข้อมือดันดันอย่างเงี้ย รอกก็จะเปิดพร้อมยิงเลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดู หมายตรงทางเข้ามาดีกว่าครับข้างทางครับ โดน ว่ายมาสองตัว นี่ เอาทะลุก้านมะพร้าวด้วยโอ้โห ทะลุก้านมะพร้าวด้วยครับ สลิดใหญ่ โอ้โห ตัวใหญ่ครับ ยิงทะลุก้านมะพร้าว นี่ครับ สลิดใหญ่ ใส่ฝ่ามือครับตัวนี้ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับดูไซส์เกือบฝ่ามือ ไซส์เกือบฝ่ามือครับ สลิดใหญ่ๆเลย โอเคครับมันๆครับหนึ่งแต้ม นี่ครับ สลิดใหญ่ครับ โอเคครับ โดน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  ขึ้นเร็วมากครับ อันนี้ยิงดักหน้า เอา ยิงโดนครับแต่ไปพันกับหญ้าตรงนั้น นู่นนะ หลุดยังหลุดยัง สลิดใหญ่ครับสลิดใหญ่ ขึ้นเร็วมาก ยิงดักหน้าครับ เดี๋ยวหาอะไรมาเกี่ยวก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โหตัวใหญ่ครับ ไซส์ฝ่ามือเลยครับเนี่ย ไซส์นี้ยิงแทบไม่ทันเลยครับ มันขึ้นเร็วลงเร็วขึ้นจิบน้ำปุ๊บนิดเดียวโผล่ปากขึ้นมานิดเดียว อันนี้ยิงดักหน้าครับ เกือบไม่โดน โอ้โหตัวนี้ ใหญ่มากครับ โอ้โห ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกมั้งนี่ อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้โห นี่ ยิงเข้าไปตรงนี้เมื่อกี้ โอ้โหซ้ายฝ่ามือครับดู ขึ้นจิบน้ำอยู่ขวามือครับ หันไปเจอจังหวะมันว่ายลง ค่อยๆล้อไปยิงดักหน้าครับ โอเคครับ มันหมานแต้มสองครับ นี่มันหมานครับแต้มสองครับ สลิดตัวใหญ่ๆครับไข่ด้วย โอเคครับผม แต้มสองครับ สองแต้มวันนี้โดนแต่ไซส์ใหญ่ๆ สองแต้มใหญ่ๆ มองไม่เห็น น้ำดำครับ ปลาโผล่ปาก ดูโดดซ้ายขวาเลย โผล่ปากขึ้นมานิดเดียวครับโผล่มาเร็วมาก ถ้าไม่มาขึ้นตรงฝั่งที่เล็งไว้ก็ ส่วนมากจะยิงไม่ทัน ต้องยิงเร็วๆครับ เล็งนานไม่ได้ ขึ้นมาจิบน้ำบุ๊บทีเดียว รีบลง ตุ๊กใต้ใบไม้นะใต้ใบบัวนะ มันหลบ ตามใบบัวครับ โดนโดนโดน โอ้โห ยิงดักหน้าครับ เอาครับ ไม่งั้นไม่ทัน ขึ้นมาหายใจแป๊บเดียวอ่ะ โอ้โหไซส์บิ๊กๆเลยครับ ไซส์ใหญ่เลย นี่ป๊อด โอ้โห สะใจมาแต่ละตัว ขึ้นมาจิบน้ำขึ้นแป๊บเดียวครับ ลงเร็วมาก อันนี้ ป๊อดตัวนี้ โอ้โหสุดยอดครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มากดู สายโคตรใหญ่ครับดู อันนี้ยิงเข้าช่วงหลังครับ ยิงเข้าช่วงหลังมาทะลุตรงท้องเนี่ยครับ สลิดใหญ่ครับ โอเคครับมันๆครับตัวนี้แต้ม3ครับวันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ สุดยอด ดูโอ้โหสะใจมาก โอเคครับแต้ม3ครับผม นี่แต้ม3ครับ ปิ๊กๆเลย โอ้โห สุดยอด มาลุยใหม่ครับ